ทำบุญกันตามประเพณีกุศลราศีบรรเจิดเฉิดฉัน พี่น้องร่วมชาติเดียวกัน
ปี 2568 ขอตั้งศีลในการลดกิเลส คือยินดีได้กับทุกๆสถานการณ์ไม่ว่าจะมีเสียงเครื่องบินบินมา มีนกร้องแต่เราก็ไม่ไปยุ่งกับเหตุการณ์นะคะ อ่านผัสสะที่อยู่ตรงหน้านั่นแหละค่ะ สุขอ่านสุขทุกข์ในใจ แล้วก็ไม่ต้องมีเหตุผลใดๆมาทำให้ใจเป็นทุกข์ ไม่มีเงื่อนไขใดๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะมีเสียงนก เสียงเครื่องบิน แต่นั่นเป็นเพียงเหตุการณ์ แล้วก็เป็น สิ่งที่มากระทบผัสสะไม่ว่าจะเป็นตาหู จมูก ผัสสะที่จะเกิดขึ้นกับทวารทั้ง6แต่ว่าถ้าใจเรามีความสุขเราก็จะสุขได้กับทุกสถานการณ์ค่ะ เก็บเกี่ยวให้ได้กับทุกๆนาทีอันมีค่าที่เกิดมาเป็นมนุษย์ ก็ต้องมาอ่านสุขทุกข์ในใจของเรานั่นแหละค่ะ ปีใหม่ปีนี้จึงขอตั้งศีลในการอ่านสุขทุกข์ในใจลดกิเลสที่ตัวเรา แล้วก็ไม่ไปเอาอะไรกับใครไม่ต้องมีเหตุผลใดๆทั้งสิ้นค่ะ แล้วก็ยอมเสียเปรียบให้ได้ทุกเรื่องเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ทำบุญกันตามประเพณีกุศลราศีบรรเจิดเฉิดฉัน